Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม GameRGhostTV นะครับเกมท่านอยู่เกม Minecraft Minecraft Mod Pack hexxit นี่เองนะครับ
ใช่
หรือ Minecraft hexxit นี่เองนะครับ
<laughs>
ก็คือผมผมเคยทำมาแล้วคือผมทำใหม่ดีกว่าครับว่า Remake นะครับก็มี Remake นะครับใช่ครับอยู่กับ
ครับผม
Start the Game ที
ใช่
วี Game ที วี นะครับ เย้
<laughs> เฮ้ยอยากอะไรกูตัดไม้อะพี่
ก่อนอื่นเลยก็นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็นี่นะครับก็ก่อนอื่นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อนๆได้ดูหรือพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ดูใช่นะครับ
ใช่แชร์แชร์กันเยอะๆฮะแชร์ไปแชร์
ใช่แชร์เยอะได้แบบเออมีกระจายข่าวแบบคนนี้
เออ
cast เกมสนุกนะครับ
เออ
ก็แบบอืมแบบได้ช่วยแบบมีแรงพวกเรามีแรงหน่อยเพราะช่วงนี้ปื้ก็เปิดเทอมครับ
เออ ใช่ครับผม
ใช
ช่วง่นี้ไม่ค่อยช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตปึ่งฮะแหม่ช่วงนี้แบบอื้อหือ
ใช่ แล้วแล้วก็ตก
ช่วงนี้แรงหมดไงแรงหมดเออ
ใช่ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวกูได้จากไหนเนี่ย
ไม่เจอ
เออโอเคนะโอเคอย่างแรกก็ที่ต้องทำก็คือตัดไม้นะพี่พี่ตัดไม้
ตัดไม้ใช่ แล้วก็อย่าลืมว่าใครใครมี
แล้วแล้ว แล้วแล้วพี่มาทำอะไรเนี่ย
<laughs> โยนโยนนี่มาก่อนเลยดิโยนพวกนี้มาหน่อยโยนแบบเออนั่นแหละไปไปช่วยหน่อยล่วง
อ่าได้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 โอเค
ใครมีพวกแบบใครมีพวกแบบว่าอะไร
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
mod modpack แบบไม่ lag หรือว่าอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ
เออ mod pack ที่ไม่แหละอืมครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยฮะ
ใช่ ใช่ด้านล่างนี้เลยครับ
หรือว่า ใครมีเทคนิคเฮ้ยใครมีทริคในการเล่น mod pack นี้ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ
ใช่แนะนำเลยก็หรือว่าอะไรอ่ะหรือว่ามี mod pack อื่นที่ให้ผมพวกผม cast ก็อันนี้ได้ครับตอนนี้คือเรามีบ้านอยู่แล้วครับเนี่ย
ใช
<laughs> คือแบบพอผมสร้างปุ๊บแม่งบ้านมาเลยอ่ะเนี่ย
่ เกิดมาก็มีบ้านนะฮะแหมเราแบบอือหือ
โอ้โหไม่ต้องสร้างครับโอ้โหแหมสบาย่จะสบายไปไหน
ใช เป็นอะไรที่แบบสบายอุ้ยแหลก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 เฮ้ยผมอื้อหือเจอตัวอะไรก็ไม่รู้พี่
ไหนก็ เกิดอาการแรกแล้ว
ไม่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 เมื่อกี้ตัวเกมผมแหลกเมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ยมันตามผมมาว่ะพี่ เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เห็น
เนี่ยไอตัวทองเนี่ยเอ้ามันขี่หนูได้ด้วยมันขี่
เฮ้ย เฮ้ยตัวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเลย
เอ้ยระวังระวังระวังพี่ระวังระวังพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำของค้าก่อนทำทำโต๊ะค้าก่อน
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบวกมาเลย
ทำโต๊ะค้าก่อนเออทำดาบทำดาบ
โอเคดาบ
ทำดาบทำดาบเดี๋ยวมันดาบทำไงวะเดี๋ยวลืม
โอ้ เอาชิบหายลืมลืมดาบ
มาดาบมาอะไรอะไร
เฮ้ยครอบใจเย็นครอบครอบใจเย็น
อะไรอะไร อะไรอะไรเออ
<laughs> ครอบครอบยืนอยู่ที่เดิมมันถูกแล้ว
พี่ให้ผมด้วยโอ้โหผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ดีไม่ดีอุ้ย
โอ้ยมันครอบขึ้นมาดิครอบ
อุ้ยดื้อดื้อ
<laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่พี่ตีมันพี่ตีมันเรียบร้อย
มัน มันตายตั้งแต่วันแรกเลย
เรียบร้อยครับ start the game
อ้าวตายแล้วแหลกนิดนึงฮะแป๊บนึง
เฮ้ยโคตรเท่ดาบดาบอยู่ด้านหลังอ่ะโคตรเท่นี่
รอมันหายแหลกก่อน เออ
เฮ้ยใครเฮ้ย
ไหนไหน
เฮ้ย
ตรงไหนไม่เห็นน่ะ
โอ้ครับ
โอ้
อุ้ยครบโดนครบก็โดนครบโดนอยู่
เอ้ยทำไมผมไม่เห็นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้มันแหลกมากโอ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
กูตายอีกแล้ว
เร็วเดี๋ยว คือพี่พี่กำลังฟันอยู่พี่กำลังฟันอยู่หนึ่ง
แล้วผมอยู่ตรงไหนเนี่ยผมลืมแล้วผมอยู่ตรง
โอ้โอ้โอ้ เออ
โอ้แหลก คือตอนนี้ผมผมตอนนี้คือตายแล้วคือ
จิ
รู้สึกมันจะเป็นบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะคือตายแล้วมันจะแหลกแหลกประมาณนิดนึงอ่ะเออ
อ๋อ เหมือนกันเหมือนกันตีไม่เข้าเลย
มันต้องรอมันต้องรอนิดนึงอ่ะถึงจะหายแหลกฮะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เออตีมันเอ้ยตีมันไม่เข้าเลยว่ะ
เรื่องเดือด เออนั่นไงนั่นไงตายพอมันหายแหลกผมก็ตายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะยืนอยู่นิ่งๆก่อน
โอเคงั้นงั้นก็จะไปสู้กับมันแล้วกันเพราะว่า
เดี๋ยวรอให้มันหายแหลกก่อนแล้วกันฮะ
มันเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน ชายผู้ไร้นามนะ
คือตอนนี้พี่เห็นผมอยู่ผมอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ก็วิ่งวิ่งอยู่ที่เดิมอะที่เดิมที่เดิมของที่เนี่ย ที่เดิมของเราเปิด
ที่เดิมตรงไหนอุ้ยพี่ตายเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เพิ่งตายเมื่อกี้หรือเพิ่งตายตอนนี้
ตายนานแล้ว
อ้าว delay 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 ฮะ delay เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอลองขุดดินอะไรพวกนี้ก่อนเออโอเคไม่
ดีเลย
delay ละ
โอเคครับก็ไม่เราจะไม่สู้ครับ
ผมไปเอาของก่อนฮะ เราจะไม่สู้ฮะเราจะหนีเราจะหนี
ใช่มันจะหนีครับก็แบบมันมันโหดมากครับ
อืมอืม ใช่แต่แต่เราอาจจะฆ่ามันได้นะถ้าทำอย่างเงี้ย
ใช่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 
เดี๋ยวผมจะลองฆ่ามันก่อน
เราต้องอยู่ด้านบนนะครับถ้าไม่อยู่ด้านบนเดี๋ยวตายครับผม
ฆ่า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 นี่ไงตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วผมได้เหล็กมาหนึ่งก้อน
เยี่ยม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  เอาเอาข้าหมูด้วยข้าหมูด้วย
ครับผม
ก็จะลืมเนี่ยก็ใครที่เข้ามาดูครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็ลืมแชร์คนอื่นดูด้วยพี่น้องๆครับใครก็ได้ครับ
ใช่ใช่ครับผมเอ้ยทำไมผมเจอปราสาทอะไรก็ไม่รู้อะพี่ตรงเนี้ย
แบบกดแชร์นิดเดียวเอง ไหนเดี๋ยวไปดูครับ
ตรงไหนวะพี่พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปไปไปเอาต้นไม้อยู่ โอ้ยปราสาทอ๋อปราสาท
อ๋อ
โอเค
ปราสาทตรงบนภูเขาตรงเนี้ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
รู้สึกบ้านหลังใหม่ของเรานี่ต้องซ่อมแซมอะไรอีกเยอะเลยนะเนี่ย
บ้านเล็กๆก็ได้เนี่ยมีบ้านเล็กๆอยู่หลังหนึ่งเนี่ยบ้าน
อ๋อใช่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 เราเรายังไม่สร้างบ้านใหญ่นะฮะเราจะ
เออแต่แต่เรามีบ้านแต่แบบมีอยู่แล้ว ไม่ต้องเลยครับ
<laughs> มีมีแต่บ้านมันเล็กไงเราต้องขยายบ้านเข้าใจป่ะเออ part นี้เราจะแบบ
ใช่ เล็กเลย
บ้านชั่วคราวแล้วกันนะ
ยกข่าวใช่ใช่ใช่แล้วค่อยสร้างแบบ
ก่อนอื่นเดี๋ยวฆ่าหมูก่อน
ก็แบบใครอยากทำผมทำพัดเราต่อไปก็อย่าลืมแบบ อืมแบบมาช่วยแชร์กันแบบว่านะ แบบติดตามมาช่วยติดตามดูว่า
สนั่น สนั่นจนแบบอือหือ
พัดต่อไปจะเป็นยังไงใช่
ใช่ใช่ใช่ สนั่นเหมือนกับที่เอ่อแบบอืมยังไงดี
ใช่ครับผม
อืม
หนึ่ง
นะฮะ ลาลาลาเดี๋ยวผมขอลองกด เอ่อดูแมปก่อนฮะ รู้สึกตรงข้างหน้าเราจะเป็นปราสาท
เออผมผมแม่งลืมลืมเปลี่ยนเสียงไอ้นี่เลยเออแม่งอีกแล้วเปลี่ยนเสียง
ปิดเสียงอะไรฮะปิดปิดเสียงเพลงใช่ป่ะ
เออ
เออผมก็ปิดแล้วนะเสียงเสียงเพลง Minecraft มันโคตรรำคาญเนี่ยเออ
ตลอดเลยลืมตลอดเลย
เออ
ฮะก็
โอเค
เดี๋ยวเราล่าล่าเนื้อก่อนล่าเนื้อ
ตอนนี้ผมได้เนื้อมาไอเนี่ย
โอเคโอ้หมูหมูเต็มเลย
ผมได้เนื้อมาห้าห้าตัว หมูตรงไหน
หมูเต็มเลย โอเค
โอเคโอเค โอเค <coughs> บ้านใหม่เราไม่ใช่บ้านใหม่ดิบ้าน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 ที่เกิดมาแล้วก็ได้อะ
โอเค เหรออ๋อเสร็จแล้วเหรอโหได้ได้หนึ่งหัวใจด้วยโคตรเท่
ได้หนึ่งหัวใจด้วยนะ
อืมนี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดูวิธี craft ก่อนนะรู้สึกดูการดูวิธี craft ก็คือ
อันนึงนะ
เลื่อนไปดูของที่เราต้องการแล้วก็กดตัว R นะผมใช่ป่าวะ ไม่
อ่าเหรอใช่ใช่ถูกต้อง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 
เอ้ากดทำไมมัน
อ่า
ตัว R ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะทำไมผมผมมันไม่ได้อะ
อ้าวเป็นเสกเฉยเลย
อ๋อใช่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 
ตัว
คือบางบางอย่างมันก็ไม่มีวิธี craft ตัวลืม
อ๋อมันก็เลยให้มาเลยใช่ไหม
เออมันอืมเซ็งเซ็งเซ็ง
โคโซเซ็ง
อาจจะแบบเสกของมั่วๆแบบแบบอยู่ดีๆก็คือแบบของมันก็เสกขึ้นมาให้เองก็นะฮะ
อันอันนั้นไม่ต้องตกใจครับ
อืมนะฮะผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ
ใช่มันก็เป็นแบบบั๊กนะหรือไม่มีนี่ที่คราฟเอ่งเงี้ยก็แบบประมาณนั้น
ใช ใช่ใช่ใช่ นี่อ่ะเดี๋ยวดูวิธี
พูดก่อน
craft ก่อนนะครับผม อ่าโอเคพออยากได้อะไรก็ craft
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกตรงนี้ถ้าคุณลงไปข้างล่างมันจะมีอะไรวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจว่า
ผมผมอยากรู้มากเลย
ก็ลองดูก็ได้แบบว่าเผื่อมีแบบอะไรดีๆก็นั่นแหละก็ก็คือแบบเพื่อแบบให้
มัน มันไม่มีอะไรเลย มันดักไฟชัดเลย
แกล้งคนไงแบบว่ากับดักอะไรประมาณนั้นแบบเอ้ยลงมาแล้วเว้ยบักเออ
อ๋อ โอเค ตอนนี้ต้องการ มาเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟก่อนครับโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟ
ตอนนี้ต้องการอะไรบ้างครับ
แล้วก็ต้องการหินพี่ผมต้องการหินนะผม
โอครับ กี่อัน
ประมาณหลายอันอยู่ฮะ
หลายอันอยู่ด้วยอืม
เอาเอามาทำไอเนี่ย เดี๋ยวพี่จะขึ้นยังไงเนี่ยทำเนี่ย
โอเคฝากดินด้วยไง
ขอหินหน่อยประมาณแปดอันนะครับ ประมาณแกะแปดแปดก้อน
ถึงถึงไหนไหนโอเคขึ้นขึ้นไปเลย
ประมาณแปดก้อนโอเคโอเค ขอประมาณแปดก้อนฮะเดี๋ยวผมทำอาหารให้กินนะครับผม
พอดีครับผม เดี๋ยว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 หินมันหายไปไหนเนี่ย
มาโยนมาเลย
อยู่ที่
นี่ไงหินก้อนหนึ่งเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
เราแล้ว
เออ
ไปไหนหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ขุดอยู่เลยหาหายหมดเลย
อ้าว เหรอ
อืมใช่ใช่มันหาย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
เมื่อกี้ทำไมผมผมเห็นมันเข้าตัวพี่อยู่นะ เอาแล้ว
มาปริศนาครับเกิดการบั๊กขึ้นมา
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
พลังงานการบั๊กสิครับไม่ว่า
โอเค ตอนนั้นคือหนองเฮสิตนี่แบบอื้อหือแบบเป็นอะไรที่แบบ
โอเค ได้มาได้มาได้มามา
โคตรน่ากลัวนะผม ระวังนะตอนนั้นคือหนองเฮสิตนี่แบบ
ดูแลแม่งแม่งกดผิดลืม
อ๋ออย่ามาเลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้ก่อน
เอาทำอะไรอีกอะ
กดใบแป๊บนึงกดไปกดโดน
กดโดนอะไร
ลืมไปด้านข้างมัน
ข้างหลังมีเหล็กพี่
เฮ้ยเฟี้ยวเลยโอ้โหมัน
โอเค ผมขอผมขอหินหน่อยสิผมจะทำอาหารให้กินนะพี่
ได้ครับได้ครับ
ไม่นะ
สวัสดีเราเอง
เร็วโยนมาเลยโยนโยนมาเลยพี่
โอเคได้ได้
ดินโอ้ยไม่ได้เป็นอะไรวะเนี่ย
มามา รอรับเลยรอรับเลย
มาโยนมาเลยฮะ
ปึ๊บ
โยนมาเลยโอเค
โอเคได้ไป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 
นะฮะได้หินตั้งสิบสองอัน
ใช่ใช่เยอะไงเยอะ
นะฮะ
โอ้เหล็กก็เหล็ก
โอเค อิ่มอิ่มแน่นอนให้วันนี้เดี๋ยวผมทำอาหารให้กินนะจ๊ะที่รัก
เฮ้ยทุย อีหำ โคตรเก่งเนี่ย
เดี๋ยวมันอะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอปิดดีเจก่อนนะ
อืมปิดดีเจด้วย
โอเค แหละแหละ อ่าใช้ไปหกอันนะผมเพื่อที่จะเผา เอ่อเนื้อหกอันนะครับผมข้าวหน้าเนื้อนะฮะอร่อยมาก
ข้าวเนื้อเนื้อ
หน้าเนื้อนี่ไง
นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำดาบให้พี่โก๊ตกับผมดีกว่า อ่าโอเค ไปพี่
โอเค
เดี๋ยวเราจะได้กินอาหารที่อร่อยมากเลยครับเป็นเป็นเนื้อที่อร่อยเนี่ยแบบเนื้อที่แบบ หายากมากฮะหาได้แค่เฉพาะในเกม Minecraft นะผม
โอ้โห ไม่คราฟด้วย
<laughs>
นี่แกบอกแบบ
โอ้ยโอเค
เฮ้ยไป ย้ายเข้าบ้านเข้าบ้านย้ายไป
อืม เดี๋ยวผมทำ ประตูให้ก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคประตู อยู่แบบโคตร
โอเค บ้านรังหนู
โคตรแน่นโคตรแน่น
เออโคตรแน่นอ่าเดี๋ยวผมจะไปหาล่ามอนดีกว่าผมจะได้ ของมาของมาเยอะแยะ จะได้เอาของมา
โอเค
แกล้งพี่ เฮ้ยเฮ้ยดื้อ
เจออะไรวะ
เมื่อกี้มันแหลกพอดีตอนที่ creeper
อ๋อ
ว่าจะเอา โอ้เกือบตาย
จีจี
โอ้ my god ขึ้นไม่ได้พี่ เออขึ้นก่อนอ่าโอเค ได้ snowball มาสองก้อน ระวัง creeper อยู่ตรงข้างหน้าพี่ระวังเออ
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้
โคตรชอบคลิป creeper ผมโคตรชอบ creeper เลย
ทำไมอ่ะ
นี่ไปพี่
เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
อุ้ยดื้อดื้อ อืมโอเคใช้ได้อยู่นะพี่เดี๋ยวฆ่าหมูก่อนเออ
วัวครับวัว
ฆ่าหมูเอามาทำเอออุ้ยดูเมา
วัว โอ้จะโอ้
เออ เออ ฆ่าวัวเดี๋ยวจะเอาหนังวัวมาทำเป็นกระเป๋านะครับผม
อืมกระเป๋าใช่กระเป๋า
Hexxit นี่ผมก็พอจะมีความรู้อยู่หน่อยนึงเพราะว่าผมก็เล่นมาแล้วนะฮะ
หมากระเป๋านะ ใช่แต่แต่นี่เป็นรีเมคไงรีเมคใหม่นะ
อืมใช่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 
เฮ้ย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 เอาจะ
เดี๋ยวขอเผาอาหารที่ได้จากวัวนะฮะ
ไม่สู้ครับไม่สู้ผมไม่สู้คนไม่ไม่ผมไม่สู้ไปแล้วไปแล้ว
ผมไม่สู้ด้วยนะ
ผมไม่สู้คนเปล่า
<laughs>
เปล่าผมอย่าทำอะไรผมเลยผมไม่เกี่ยวครับ
ระวังพี่รีบกลับมาบ้านระวังนะจ๊ะที่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่แทบโดนทีมเลย
<laughs> โอเคผมได้นี่แหละผมได้กระเป๋าแล้วเดี๋ยวผมจะสะพายให้ดู ว่ากระเป๋านี่มันเท่ขนาดไหนพี่ดูดิ เท่มาก ด
อืมโคตรเฟี้ยวูฟ้าว
เท่เฟี้ยว มีการหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวเรียบหล่อจริงๆนะเนี่ย
ถุยเออ นั่นนี่แม่งตก
อ่ะเอาอาหารไปเอาอาหารไปพี่
เอาเอาเลยครับ
เอาไปเอาไป อ่ะผมให้พี่ตั้งหกก้อนหกหกอยู่หัวพี่อ่ะ ไม่เอาใช่ไหม
เย็นครับเย็น
อ่ะไป <laughs> เอาไปพี่เนี่ย หนึ่งสองสาม
โอเคทำดีครับ
ไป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 
ไปขุดด้านบนดูอ่ะแม่ง
เออ
ขุดดินให้หน่อยขุดดินให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวผมขอลองไปเดินสำรวจอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อืม
เอาดินไปประมาณอ่ะเอาไปหมดเลยฮะ ขอเดินสำรวจอะไรนิดๆหน่อยๆฮะ เฮ้ย skele skeleton เออ
เออ
อ่าตรงนี้ตรงนี้มีเหล็กตรงนี้มีตรงนี้มีเหล็ก
skeleton skeleton ไหนไหนไหนตรงไหน
ใช่ใช่
ตรงไหนมีเหล็ก
เหล็กเยอะเลยแล้วก็มีถ่านตรงนี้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 ผมอยู่เนี่ยเห็นหัวสีเทาปะเนี่ยใช่ปะวะ
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยว จะไปครับ
อุ้ยเดี๋ยวมันยิงมันยิงโอ้โหฮีโร่บาย อย่าเกิดฮีโร่บายพี่เห็นปะเนี่ยอื้อ
อุ้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
มันยิงนัดเดียวเกือบตายมันยิงนัดเดียวเกือบตายพี่
มันนั่นแหละมันนั่นที่เกือบตายไงใช่ใช่
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
<gasps> ไม่
ก็ ของ
ขอเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้เดี๋ยวพี่ไปเก็บให้
โอ้ โอ้ตายแล้วแหลกด้วยดิ
นั่นไงประเด็น
อืม
มันเริ่มยิงไปหลังพี่แล้วเอ้ยอย่าอย่ายิง
ไม่น่า ไม่น่าระวังระวัง
อย่ายิง
ระวังนะพี่โค้ด
อย่ายิง
ระวังนะพี่
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
ตายใช่ไหม ตายยัง
ตาย ผมก็อย่ายิง
โอ้
you know
โอเคโอเคพี่ตายแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเพิ่งหายแหลก โอเค กระโดดดึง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 ก่อน ระรันระอื้อ นี่เอาสมุดนี้ไปด้วยสมุดนี้ก็สำคัญนะเว้ย
ปล่อยปล่อยเขายิงสบายใจเดี๋ยวเราเอาคืนที่หลัง
เออจำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจำไว้ว่าตรงนี้เดี๋ยวเอ้ยมันมีเพชรพี่ <gasps> พี่โค้ด
ไหนไหนไหนว่า
ผมเจอเพชรแล้ว
ไหน
ตรงหัวพี่อ่ะ
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
เพชรเพชรพี่ เพชรพี่ โอ้ my god เออ
โอเครีบกลับเลยของได้ของแล้วรีบกลับเลย
หนีก่อนหนีก่อน กลับเลย กลับเลย
อือหืออือหือแม่ง
โอ้ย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 มันมาเป็นบอยแบนด์มันมาเป็นบอยแบนด์มันมาเป็นบอยแบนด์
มอนมอนมันเยอะมากเลยโอ้
โอ้ยโอ้ยกลับบ้านเข้าบ้านเลยพี่เข้าบ้านเลย มันมีซอมบี้อยู่หน้าบ้านด้วยอุ้ยอุ้ยพี่โค้ดระวัง
เออเดี๋ยวก่อนว่า
ระวังระวังระวังพี่เออขออาหารหน่อยดิ
เอาไปเลย เอาไปเลยฮะเอาไปเลย
โอเคโอ้โหได้ได้เนื้อมาโคตรเยอะอะพี่
อยู่ไหนเอ้ยโอ้โห
แป๊บนึงเดี๋ยวเอ้ยอย่าอย่าเปิดอย่าเปิด
มาดิ เข้ามาเข้ามา
เอ้ยเอ้ยพี่โค้ดระวังระวังระวังเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเกิดมาได้ไงอ่ะ
ไหนวะเออวะ
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมันคุ้นคุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห
เจออะไรโอ้โห
กรรมกรพี่โอ้โหจะไปอย่างเดียวเลย
นี่เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวปิด เสียงไอเสียงเสียงมันยิงกันไง
อ๋อ บวกหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเผาเหล็กก่อนเดี๋ยวผมเผาเหล็กก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวใกล้เช้าแล้วพี่แล้วตรงนี้มันเกิดได้ไงวะเดี๋ยวผมงงมากเลยตอนเนี้ย
ก็ใช่ไงก็ยังงงๆอยู่โคตรโคตรเฟี้ยวฟ้าวครับ
เออ เออแม่งอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาโอ้โหเป็นอะไรที่เท่มาก
โคตรหล่อเฟี้ยว
อ่ะพี่ผมมีเนื้อวัวเยอะเลย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันนะเวลาพี่หิวเดี๋ยวผมมา
โอเคเก็บเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
เอ้ยเดี๋ยวกระเป๋าคุณอยู่ไหนเดี๋ยว
กระเป๋าว่า นี่ไง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะทำอะไรวะ
ผมจะใส่กระเป๋าอ่ะพี่พี่ไปทำกระเป๋าด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ผิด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  เอาไปเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ยเอาไปหมดเลยไปหมดเลย ไปทำกระเป๋าด้วยนะพี่
กระเป๋าอยู่ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าหาแป๊บ
กระเป๋าครับง่ายมากเลยพี่โกด
ไม่เคยครับ
ครับเหมือนเออครับเหมือนอะไรวะ ครับเหมือนเหมือนเตาอ่ะครับเหมือนเตา
เตาโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บเพชรนะพี่
โอเคได้ได้
เราจะรวยกันพี่
โอเคได้ครับได้เป่าแล้วได้เป่าแล้ว
ผมฝันถึงที่วันที่เราโอเค โชคดีครับผม โอเค โอเคเดี๋ยวไปตัดต้นไม้ก่อน ไม่มีไก่ด้วย ฆ่าไก่นะฮะโอ้โหไก่ออกไข่ ไก่ออกไข่ทุกวัน เราก็ชอบไก่
ชอบกินไก่เออเออ
<laughs>
เออเจอไม่ใช่หินนี่นี่หว่า
ไก่อร่อยนะครับผม น้องแม็กได้พูดไว้ฮะ
ไก่อร่อยดี ไก่อร่อยครับโดยที่ผู้พูดก็คือ
สวอตออฟฮีโร่
สวอตเกย์ฮีโร่ครับ
มันช่วยไม่ใช่ละ ดาบแห่งกี โอเคจะตัดไม้ อ่าโอเค อ๋อเหรอเหรอโอ้โหมีไก่อีกแล้ว
ไก่แจ
อ่าพี่ไก่อ้าวทำไมตูแหลกเออนั่นแหละโอเคฆ่าไก่แล้วฮะ
้ ไก่แจ้ครับไก่แจ้
ไก่แจ้ ลองตอนนี้ตอนนี้รู้สึกมันจะไม่กลัวอ่าตอนเช้าด้วยนะ ไอตัวที่ผมบอกอะตัวที่มันยิงเราเกือบตายอะ
ไข่ โอ้โหงั้นงั้นเราต้องมีเกราะพร้อมไปบวกมัน
ได้แล้วเราก็ต้องมีเพชรด้วยซึ่งผมจะไปเอาเพชรแล้วโอเคเดี๋ยวผมไปเอาเพชรก่อนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
โอเค เอ้ยแม่งเกย์แม่งสายเกย์เลยลืมบอกไป
ไม่เคเลยนะ
ลืมบอกแม่งสายเกย์แม่งแม่งเข้ากับปาร์คปาร์คคิลเลอร์ได้
เข้ากับปลาคิวเลอร์เลยนะ
ปาร์คคิลเลอร์กับไอ้นี่แม่งเป็นเกย์เกย์คู่ครับ
ใช
นี่ครับผม่ประกาศไว้เลยครับ
ผมชอบตุ๋ยทุกคนนะ
วันนี้ตัวสั่นเลยครับ
ใครที่มีตูดผมก็ตุยหมดเลย
อือหือ
ตุย <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยว มีตัวอะไรมาตรงนี้ใช่ไหมโอเค
แม่งติดเลทครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลทเดี๋ยวติดเลทโอเค โอเคมาตัดมามาขุดมาขุดเหล็กก่อน อย่างแรกที่ต้องทำก็คือขุดเหล็กนะฮะพอขุดเหล็กแล้วก็ไปเอาเพชรนะครับพอเอาเพชรก็เอาทองนะฮะพอทองก็เอาหลายๆอย่างนะฮะแถวนี้มันมีหลายๆหลายๆหลาย
ใช่ครับเพราะว่า
โอเค redstone อืมโอเค ได้อยู่นะพี่ได้อยู่
โอเคได้อยู่
เพชรตรงนี้เออดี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 เป็นอะไรที่ดีมากครับผมชอบเพชรผมชอบเพชรนะฮะ
เอาเอาเพชรเสร็จแล้วก็กลับมาปิด part ดีกว่าไป
อืมโอเค ขุดทองครับผมขุดทอง
ทอง
ขุดทองโอ้โหผมเป็นพวกชอบขุดทองนะฮะ
โอเค
<laughs>
เจอเหล็กอีกแล้วโหเจอเหล็กแล้ว
สายเหลืองเข้าใจป่ะสายเหลือง
โอเคเจอเหล็กแล้วครับ
โอเค โอ้เพชรเยอะมากเลยเพชรตั้งเยอะโอเคผมได้รับ achievement เพชร diamond
โอเคทำดีทำดี
ทำดีครับผม นี่ได้เพชรมาแล้วโอ้เจ็บ เดี๋ยวเอาเหล็กด้วยเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กด้วยนะครับผม
โอเค
นี่มันคือกระดูกเออมันเป็นแม่งมีแร่กระดูกด้วยใน Hexxit เนี่ย แร่กระดูกเอามาทำเอามาทำดาบดาบไอ้นี่ได้ด้วยแรงแรงกว่าดาบเพชรด้วยดาบกระดูกอะดาบกระดูกแม่งแรงกว่าดาบเพชรด้วย
โคตร epic เลย โอ้ เอาเหรอจริงอืมเอาดีดีว่ะถือว่าดีอ่ะ
เราตอนนี้เราตอนนี้เราเรามีเพชรอยู่ห้าก้อนนะพี่เราจะทำอะไรดี
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ใน backpack ของผมแล้วกันนะครับผม
โอเคเก็บไว้เลยครับ
แล้ว back backpack มันเปิดไงวะกดตัว B ใช่ไหมโอเค โอเคพี่โก้ทำกระเป๋ายังแล้วก็ใส่กระเป๋าดิ
เรียบเรียบร้อย
พี่ก็ใส่กระเป๋าอะลากกระเป๋าไปตรงตรงเกาะลากกระเป๋าไปตรงเกาะมันจะได้เท่ไงพี่เอองั้นแหละ
อืมนั่นแหละสวยงาม
โอ
โอ้เคครับ
นักนักผจญภัย
นอนะครับก็
ขอให้มีเพื่อน
นะครับ
โอเค
โคตรเฟี้ยวฟ้าว
โอเคเดี๋ยวผมใครจะใครจะกล่าวปิดดี
โอเคก็อย่าลืมติดตาม part ต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามพวกเรา กันด้วยนะว่า part ต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าอะไรอ่ะได้ดูกันด้วยว่าได้รู้จักพวกเราฮะใช่นะครับแบบ อย่าอืมเห็นแล้วแบบอย่าอย่าอย่ากดแบบต้องกดด้วยนะครับ <laughs> ว่า
<laughs> พวกเรา พวกเราเผ่าเกย์นะฮะ
อืม ถุยไม่ใช่
มาดูดิผมมีไก่นกลูกไก่ด้วยโอเคครับสวัสดีครับโอเคสำหรับ part นี้คงต้องจบเพียงนี้นะครับ
ก็อย่าลืมติดตาม part หน้ากันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะครับกดแชร์
ครับครับบาย
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้ดูกันด้วยว่าได้รู้จักพวกเราว่าพวกเราเป็นใครนะก็ ถ้าใคร อยากให้ part ต่อไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยอยากให้ cast mod pack อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับก็เจอใหม่ part หน้านะครับก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามมันได้เลยที่ครับ
ครับผม
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ
ครับผม
ก็เราตาย
ผม
ตายกันแบบน่าอนาถจริงๆนะครับก็โดนแบบโดน
ใช่ครับผม
โดนตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าตัวอะไรเหมือนกันเดี๋ยวลองลองดูคอมเมนต์คือมันตัวอะไรนะครับ
ครับผม
นะฮะ โอเคครับก็เจอกันใหม่ part หน้าครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เจ็ดเจ็ด
โอเคครับถ้าท่านผู้ชมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆของผมคลิปใหม่ๆของผมก็กดตรงนี้นะครับ ตามนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะว่าเขียนไปว่าอะไรก็ได้นะฮะก็ข้างล่างแล้วก็กดแชร์ที่ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ